Hold up.
เริ่มมา
ครับผม ไม่ได้ผมผมตีเอาโบสีแดงรอ
โอเค สวัสดีครับมาพบกับ Hi Gamer ในเกม Iruna Online เช่นเดิมนะ
โอ้ย เจ็บ เกตเอ๋ย
โอเคครับ ตอนนี้ก็เราจะไปตอบชุดลาวากับ
แม่งเอ้ย
พวกน้องๆกันนะ
เอ้ย
เนี่ยมันเล่นกันใหญ่เล่นกันใหญ่
ต่อยแม่งเลย
โอเคฮะเซิร์ฟสามเซิร์ฟสามเหมือนเดิม โอเคฮะตอนนี้ตัวละครใหม่นะ ก็คิดว่าฮารุก็เก็บไว้ก่อนนะ เป็นสายนินจาละไว้รอแล้ว ก็มาลองเล่นตัวใหม่กัน โอเค
เฮ้ยจะคิดได้ เรียก
โอเคนัดนัดกับน้องไว้นะก็ไปตี
เลเจนได้ไงไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
ปลาลาวากันนะ ก็รอรอเดินไปเรื่อยๆก่อนเนี่ยเนี่ย อีอีกันเนี่ยเนี่ย
อีพ่อมึง
โอเคกำลังไปก็นี่เป็น
เฮ้ยเฮ้ยหายหาย
quest นะ แต่ก็ยังไม่ทำอ่ะ
โอ
ก็
เคไม่ทำ
ไปก่อนนะ ไปก่อน ยังไม่ทำยังไม่ทำ
ยังยัง เอ้ย
โอเคนะโอเคครับ
เอ้ยแต่แต่ว่าเราไม่มีเอ้ยพี่ไอมาแล้ว ไหนไหนนี่ไงนี่ไงเอ้ย
ไหน อ่าเชิญเชิญเข้าไปตีเลยเชิญเข้าไปตีเลย
เอาหายหาย
ไหนอ่ะไปอยู่ไหนกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่จะจะเป็นอะไรเนี่ยใช่ปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอ้าทำไมไม่มาอีกอะ
พี่ยังไม่ถึงเลย
นึกว่าถึงแล้วโอ้โหตกใจเครียด
โอเคฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาน้องๆกัน
อืม เก็ต ทำไมทำตัวเงี้ยบอกไม่ใช่ก็ไม่ใช่ดิ
โอเคโอเค
เอ
บอกว่ามุกก็คือมุกดิ
อ
โอเคโอเคฮะ
อ้าว นี่มุกลูกหอยนะฮะ หัดดูมั้งอะ
เออ เดี๋ยวก็คงจะต่อยกันนะไม่อีกไม่นานนะ
มุก
ต่อยแม่ง
อ่ารอกันละ โอเคครับอ่าตอนนี้อยู่ไหนกันเนี่ย
ช่วย
อยู่นี่อยู่นี่
อ่าทำไมเป้ไปอยู่คนละจุดกันเลย
ลิเกเละ
ฮะอ๋ออ๋อผมผม
พี่เป้กิ้วเหล้ากิ้วเหล้า
ผมมา drop ไอ้นี่พี่หาย
กิ้วเหล้ากิ้วเหล้า
รู้แล้ว
โอเค
กิ้วเหล้ากิ้วเหล้า
อยากตายอ่ะ
มาครับมาครับ
กิ้วเหล้ากิ้วเหล้า
เอาปาร์ตี้ปาร์ตี้ครับปาร์ตี้
โอเค
โอเคน้อง
ครับครับ
นะไหนพี่ไฮ
เชิญมาละ
แล้วแล้วทางเดินไปทางไหน
โอเค
ไหนพี่ไฮอ่ะ
โอเคครับ
I want the ไม่ I want the ไม่เข้าใจ
อ่าแนะนำตัวกันหน่อยนะครับ อ่า คนแรก คนแรกเลย
โยโย่โยโย่ใครอ่ะไอเกตก่อนเลย
อ่าเก๊ก่อนก็ได้ครับ อืม ชื่อจริง
ผม
นี่ครับน้องน้องเกต
อะไรได้
อ่าชื่อ ชื่อ น้องเกตน้องเกตชื่ออะไรครับ
น้องเกตกากหมา น้องเกตกากหมาคนเดิม
<laughs> ผมชื่อเป้กากหมาครับ
ไปพ่อมึงดิเดี๋ยวมึงตายเกตได้เดี๋ยวมึงตาย
โอเคฮะ อ่า โอเค โอเค เอาเราไป อ่าเป้มายังเนี่ย เดี๋ยวเราเป้ก่อน
มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วไปไปเข้าเลยเข้าเลย
เราเราเป้เราเป้
ไปละนำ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 
เอามาแล้วครับ มาแล้วครับ
ในเกมนี้ผมก็ชื่อ
แต่ละชุดกันนะ
คิว
ชื่อ
โอเคครับ
เลอร์นะครับ
คิวเลอร์พ่องตัวกู
โหลดสักครู่โหลดสักครู่
ตัวกูคิวเลอร์มึงอย่ามาเออเดี๋ยวมึงได้ตาย
อ่า อ่า ปลาตัวนี้ครับ drop ชุดลาวาการ์ด อ่าเป็นการ์ด
เราอากาศ
อ่า ลาวาการ์ด ลาวาการ์ดเนี่ย โอเค
โอ้แจกเลยครับแจกเลย
โอเคฮะ มันของจะเต็มอ่ะ
แจกเลยครับคนละใบครับแจกเลยอ่ะไม่ใช่
ไม่ใช่การ์ดอย่างนั้น
เอาไป ไปทิ้ง ทิ้งกันก่อนได้ไหมอ่ะ ไป ขอ ไป อย่าเพิ่งสิ
เอาเหรอโอเคครับผม
เออพี่เป้ใช่
เดี๋ยวขอขอขอทิ้งก่อนสิ
อันนั้นนาน
ครับมึงยังจะตีทำไม
เดี๋ยวก่อน
ผมไม่ผมไม่ได้ตีแล้ว
เดี๋ยวของจะเต็มอ่ะ ขอทิ้งของของของก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอทิ้งของก่อน
มามาทิ้งทิ้งกัน ทิ้งให้หมด
ทิ้งไม่ให้หมด
แต่
<laughs> ทิ้งกันให้หมดไปเลย
ขายขายดีกว่า
วุ้นยา เอ็ก แอลซื้อแพงก่อน
ขายได้ราคา
อ่าโอเคถ้าจะมา drop กันไม่รู้ว่าวันนี้จะ drop ได้ไหมอัตรา drop ผม
อันนี้เท่าไหร่
ผมสี่ผมสี่ผมสี่ผม killer สี่
โอ้ประมาณผมสองนะผม
ผมสี่ผม
ผมสี่
เปิดไปแล้ว
สี่ผมสี่
ผมเปิดไปแล้วเมื่อเช้า
ผม killer ผม killer ผม
อัตราการ drop
killer
สี่
สอง
พอมึงดี
อี พี สามดาว โอเคครับตีกันแล้วตีตีไปเลยครับตีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปให้หนุกไปให้หนุก
ตีกันให้หนุกครับตีกันให้สบายตีกันให้ สุดๆไปเลย
สุดๆด้วย
เอาล้างเผ่าพันธุ์แม่งไปเลย
โอ้โหเก้าพัน
ไปเลยนี่เลยไหมครับ
เออก็น่าจะถึงเลยนะ
เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้อยู่ที่กันที่เอ้ยที่ที่กัน
เนี่ยที่กันนะ
เกี่ยวที่อะไรที่กัน
ที่กันใช่ไหมที่กันโอเค
เอ่อกัญชาบ้างพี่
โอเคน้องใช้ดาบซามูไรนะ
โอ้โอ
เป็นสายซามูนะ
โอ้โอ
ซามูกับ
อีกคนน่ะสายอะไรนะสาย
สายมั่ง
สายมั่ง
มังพระ
มั่งมั่งมั่งหรือมั่ง
บาทบาทหลวงบาทหลวง
มังกี้มังกี้ลิง
โอเคสายเวทโอเค
มังกี้
บาทหลวงบาทหลวง
ครับเป็นสายเวทแหละ ของผมก็เป็นสายนักดาบ
ดีอีอา มัง
อ่าแต่ละคนนะคนละสายกันเลย
โดสายแปลก
ของน้องของน้องเป็นสายพิเศษนะ
แปลกใหม่แปลกใหม่สายผมนี่โหดสุดแล้วทุกคนไม่ต้องตกใจ
อ่าไป โอเคโหสุดตีทีนี่เป็นกับหมื่นกับหมื่นนะ
จ้ะ
แต่ถ้า skill รุนแรงเกินนะ
skill มันรุนแรง
ผมตีทีก็ลดเป็นพันเอง
บาด บาดใจบาดใจ
พันสองพันสามพันเรื่อยๆนะ
ใครฮิวเดี๋ยวเดี๋ยวใครฮิว
โอเคนี่ฮิวอย่างเดียวเลยโอ้โหฮิวอย่างเดียวแล้วฮิวอย่างเดียว <laughs> ผมยังไม่ตายเลยเนี่ย
โอ้โห มันจะฮิวทำไมให้มันลดมานาทำไมเนี่ย
เก็บมานาไว้ก่อน
ไปเรื่อยๆไปตี
เก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อน
รู้สึกว่า
ไปตีบอสลาวาสักสองตัวสองตัวไหม
รู้สึกว่า ด่านนี้นี่
เอาเปล่าใครจะตีเปล่าจะตีเปล่า
โคตรเฮงซวย
ถ้าใครจะตีก็ตีกัน
ลดเลือดแบบโคตรโหด
ปาพี่จ่อยปะ
อ่า ไปเปล่าตีป่ะ
นะไปอ่ะเออโอเคโอเค
เออ เดี๋ยวเข้ามาไปตีไปตีบอลเล่นก่อนเดี๋ยวมา
เดี๋ยวตอนแรก
drop drop กันนะ
ไอ้นี่ตี
โอเคครับ
ตีไม่เลย
ใครได้บอกกันด้วยนะ
กำลังหนุกกำลังหนุก
โอ้โอ้ตีไม่ล่อแม่งล่อล่อ
ฟิต
เอาไปตี บอสกันนะเดินเดินเดิน
<laughs> ตอนผมตีก็ไม่ไปกันโอ้โหให้ตาย
โอ้ อ่าโอเคโอเค
บายบายโดดลาวาแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาว่าเก็บไปรอแล้วเก็บไปรอแล้วอ่าไปแล้วหนึ่งนะเราต้องวิ่งตามไป
จุน ไปแล้ว
เราควรจะไปตาย
โอ้ผมเวลสามผมก็ตีได้แล้วเนี่ย
เอาวิ่งวิ่ง วิ่งแล้วครับวิ่งเร็วโอ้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 พอเลิกเล่นเลิกเล่นแล้ว
เอ้ยจะอะไรสู้ได้เกตแพ้ดิแพ้รับขามึงอะ
ได้ ได้
โดโดโด
ผมทำเฟซผ่านแล้วโดโดโด
โอเคครับรอนะมันจะพุ่งมาจากลาวานะสักครู่
อ่า เออ
พุ่งมาแล้ว
เดี๋ยวเราแพ้ก่อนเราแพ้ก่อนนิดนึงเราแพ้ก่อน
วัดตุ่ม
เออเราแพ้ก่อน
ผมไม่รอ
ว้าอะไรอะไรสักอย่างไม่รู้ภาษาอังกฤษแม่งนะ
โอ้โอ้
ไม่เข้าใจอ่ะไม่
ช่างมัน
โห
เข้าใจอ่ะฮะต่อยเปล่าต่อยเปล่าต่อยเปล่าเอา
อ้าวเอาปะล่ะเอาปะล่ะ
อ่าเริ่มแล้ว
ล่ะเอาล่ะ
เอาปะ
เริ่มเริ่ม
เอาล่ะต่อย
เอาเลย
เลยเริ่มรอแม่งรอแม่ง
ต่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ยต่อยบ้านต่อยบ้าน
เอ้ย เอ้ยรอมัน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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
รอมันรอมัน
เหมือนเหมือนจะตื่นเต้นกันมากเหมือนจะตื่นเต้นกัน
หน้า skill ผมออกโอ้โห
โอ้
skill ออกเฮียกูใส่เองเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไรเอามันจะเถียงกันเรื่อง skill ไปแล้วนะ
โอ้ผมใส่ skill เองนั่นแหละตะกี้
โอ้โหล่วงครับนอนตายแล้วบอสหนึ่งตัว
ขี้โม้น่ะ
อืม
อีพีน้อยตัวนี้จะ
เฮ้ยจบแล้วที
drop ดาบวัตละนะ
โอ้วัตละโอ้โหรู้จักชื่อแม้กระทั่งดาบ
โอเค วัตละมันจะเป็นดาบเหมือนดาบใหญ่ๆสีแดงๆนะ
อ๋อ
อืม
ปลายแดงๆนะแต่คนโคนแม่งดำๆ
ทุกคน
ใช่หรือเปล่า
มันไม่เกี่ยวกันไง
ไอ้คนโคนดำๆนี่มันใช่หรือเปล่า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
<laughs>
เอาไม่น่าใช่เหรอ
ไม่เกี่ยว เรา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 จะเราจะจะ
โอเค มันปลายแดงๆนะคนโคนมันจะดำๆนะ
โอ้ยแต่ปลายมันก็ใหญ่ๆอยู่นะ
โอ้โห
ไม่รู้มันมีขนหรือเปล่านะไม่น่าจะมีนะ
โอ้ยไม่มี
<laughs>
น่าจะมีผลนะ
ไป ไปไกลแล้วไปไกลแล้ว
โอเคครับนอกเรื่องแล้วเนี่ยเราเลย
ครับแล้วใช้ใช้คู่แดงโชว์ นี่นี่ใคร
โอเค
เฮ้ยกูแดงหมด
โอเคแต่ก็
ใครใครเข้าเล่นหาผมเจอนี่แจกคู่แดง
เลย
แจกกู้แดงนะ
ล้อเล่นล้อเล่น
โอเคนะแล้วเจอผมแจกของนะล้อเล่นนะ ของก็จะหมดตัวแล้วนะ
แจกของ
ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้ว
โอ้โหเต็มเต็มคลังครับผม
อ่าเต็มครั้งแล้วเหรอ
ใคร
คนนี้เต็มคลัง
ใครเจอผมเดี๋ยวผมแจกกิ่งไม้นะครับ
อ่า
ไอ้นี่ไอ้นี่
ใครกดไลค์ subscribe มาคนแรกนะจะแจกอาวุธสุดโหดนะ
สุดโหดนี่อาวุธอะไรครับ
อ่า ชุดเกราะแรกๆของเริ่มเกมนะ โอเค
แล้วมันมันแจกได้ด้วยเหรอ
<laughs> ไม่รู้สิมันให้กันได้หรือเปล่าไม่รู้
มันมันมันให้ไม่ได้
ไม่น่าให้ได้นะ
ให้ไม่ได้ผมดูแล้ว
โอเค
เรา
ได้เกต เกตปลาปลาลาวานะ ยังไม่ได้ลาวาก๊าซนะ
ผมผมบอกเลยผมแจกผมแจกดาบนี้เลยนี่นี่เดี๋ยวผมให้ดู
อ่า
เดี๋ยวผมนี่แจกดาบนี้เลยนี่
อ่า
ดาบสีฟ้านี่ที่ผมใช้อยู่นี่เจอผมนี่แจกเลย
โอเคครับมาแจก
ให้ผมให้ผม
โอ้ยไม่ให้มึงมึงมีเยอะอย่าอย่าอย่าพูด
อ่า ไม่ให้ โอเคโอเค ก็ปลาลาวาเวลห้าสิบห้าจะ drop ชุดลาวาการ์ดนะ
เป็นเป็นของเพิ่มเติม
จะมี head guard แล้วก็สนับเข่า
อือหือ
อ๋อ
แต่
มันจบใช่ไหม
อีก อ่า ลาวาเป็นชุดเลยอ่ะ จะ drop จากอีกตัวหนึ่ง แต่มันจะเวลสูงกว่านี้หน่อย แต่เดี๋ยวมันก็ออกแหละ
เวลอะไรครับเวลอะไรเวลอะไรเวลอะไรเวล
ประมาณหกสิบกว่านี่นะ น่าจะหกสิบกว่า
โอ้ยเสียเสีย
ก็ตีไปเรื่อยๆแหละเดี๋ยวมันจะออก อันนี้ห้าสิบห้า แล้วก็เดี๋ยวมีหกสิบกว่า จะเป็นชุดเลย จะเป็นชุดลาวาเลย เป็นชุดอุปกรณ์สวมใส่เหมือนเสื้อผ้า
โอ้ย เมื่อไหร่มันจะออกมาเนี่ย
แล้วใส่กับสู้ก็สวยมากเลย
มันเล่นตัวเนี่ยมันเล่นตัวเนี่ยตัวเมียเปล่าตัวเมียเปล่าเฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วเว้ยหกสิบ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 แปดหกสิบแปด
อืมมันเล่นตัวแล้ว ไหนนะเนี่ยหกสิบหกสิบแปดนะหกสิบแปดเนี่ยจะ drop ชุด
รอไปรอไป
เอ้ยเราจะไปตีอะไรเลยเนี่ย
ลาวาเป็นชุดเลย
เฮ้ยได้ละยัง
ถ้าพวกไม่ใช่หกสิบแปดก็จะเป็นชุด
ขี่โง่นะ
head guard โอเคครับ ก็จะเป็น head guard เดี๋ยววันหลังถ้าโหดๆก็จะพาไปดี drop เกาะขาวเกาะดำกันนะ
โอ้
ถ้าโหดๆนะ
อืม
เราโหดๆสักหน่อยอะตอนนี้ก็เวลกากๆอยู่
ใช่
กากๆมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอไปปั๊มเวลแป๊บหนึ่ง
<laughs> เราไปปั๊มกันก่อนนะ โอเค
ปั๊มปั๊ม
เราไม่เคยจะโกงใคร
<laughs> ใช่เดี๋ยวรอเดี๋ยว
แต่เพื่ออยากให้เวลเร็วๆนะ ต้องปั๊มหน่อย
เดี๋ยวเรารอไปปั๊มครับเออไม่ใช่
ไม่เกี่ยวกับปั้ม
จะปั๊มหรือจะปั๊ม โอเค
อ่า ปั๊มปั๊มก็ได้ครับ
เอาปั๊ม โอเค
ปั๊มปั๊มมีด้วย
ปั๊มปั๊มนะไปเดี๋ยวไปแวะด้วยนะ ไปซื้อของหน่อย
แวะปั๊ม
เออ ปั๊มปั๊ม
ปั๊มปั๊มไว้เซเว่น
ไปเซเว่น เซเว่นไปหาอะไรกินนะ
มีคำถามครับ
ละทำอะไร
คำถามอะไรเอ่ย
ใครใคร
ใครอะไรอีกอะ
อะไรอยู่ในใต้ท้องทะเลครับ
ใคร อ๋อไข่มุกไข่มุกไข่มุกมึงมึงกวนตีนกูแล้วตอนนี้มึงกวนตีนกูแล้ว
ไข่อะไรครับ อือหือ
มึงมึงเล่นเล่นมากไปแล้วเล่นมากไปแล้ว
โอเคครับ อ่าอ่าตีตีต่อไปก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครได้สักคนนะ ใครได้แล้วบอกผมนะ
โอ้ยผมนี่
พี่เป้ครับตอนนี้อะไร
โอเค กำลังศึกสงครามจากการโจมตีอย่างเร่งด่วน
ที่ ขายขายแล้วได้ราคาดีสุดครับขาย
เฮ้ยลาวาการ์ดครับ ลาวาการ์ดผมได้แล้ว ผมได้แล้ว
ผมรู้สึกเหมือนผมกำลัง
โอเคครับ แต่มันไม่ยอมขึ้น rare item อ่ะ เอ่อ เอามาแลกกับอาวุธอะไรดีอ่ะ
ตาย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 แน่แน่
มันไม่มีอะไรแลกอ่ะ อืม จะแลกอะไรดีอ่ะ แลกแลกอันนี้ดีกว่า
เก็ตตายแน่แน่ลิ
เฮ้ยเจอเด็กเจอเด็ก
อันนี้แหละ โอเคครับอ่
เจอเด็กเด็กห้าเอ็ด
ไม่ต้องไม่ต้องฮะไม่ต้อง
า ชุดลาวาการ์ด อ่า ก็เดี๋ยวให้น้องตีนะ
เจอเด็กเรียกกัน
ผมจะลองใส่ให้ดูแล้วกัน
จ้าจ้า
ไปไหน
พอพวกผมไม่ไม่ไม่มีเยอะเท่าไหร่นะนิดเดียว มีน้อยมาก
โอ้โหจริงจริง่
เอ อน้อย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 จริงน้อยจริง เอ่อเดี๋ยวก็ไปปลดล็อกชุดก่อนนะ
จริงจังแค่ไหน แค่ไหนเรียกจัง
โอเค
รู้สึกใช้ดาบดีกว่าเว้ยใช้ดาบใช้ดาบดี
ไหว
น่าจะ
สุด
เพียงแต่ครั้ง
ใช่นะลาวาการ์ดปะวะ
อ๋อผมใส่ skill โชว์
เฮ้ยชา
มาส่ง skill โชว์ skill กูแน่ๆ
อ่า อ้าวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน
ผมใส่ไข่มุกโช
จะถอดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงตายเดี๋ยวมึงตายเนี่ยตอนนี้
ว์ <laughs> เจอนอกคลิปก็ได้นะครับ
มาเนี่ย
ได้ได้ได้
ชุดลาวาการนะก็จะเป็นสนับ
ไอ้นี่ไอ้นี่อยู่จันนะครับเจอมันเมื่อไหร่ก็เตะปากมันได้เมื่อนั้นนะครับกวนตีน
อาจจะมีสนับสนับเข่าสนับแขนอ้าวหลุดเลย
เอา
สนับเข่าสนับแขนนะโอเคโอเคไม่ไม่ไม่หลุดไม่หลุด
พี่ไม้หลุดจนได้พี่ไม้หาย เอานึกว่าหลุด
จะอยู่เนี่ยก็สนับเข่าสนับแขนแล้วก็ เป็น head guard นะเป็นลาวาโอเค
โน้แสดงว่าแบบดูโอดูโอซื้อหนึ่งซื้อหนึ่งแถมสาม
เป็นอย่างนี้นะ ลาวาการ์ด ก็แต่ถ้าจากเวลหกสิบแปดจะเป็นชุด
เดี๋ยว
ชุดสวมใส่ข้างหน้าเลยเป็นเสื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ drop เดี๋ยวผมจะ drop ให้ดูเนี่ย
เป็นแบบสีนี้เลยนะ
ดับเลย
เขาจะ drop กันละ drop กันละ
ดูดู
โอเคนะโอเค
อย่ายอมแพ้พี่ไม้ไม่ได้จังหวะนี้
โอ้ เดี๋ยวแพ้พี่มาไม่ได้
เฮ้ย
เดี๋ยวผมไปใส่กลับคืนก่อนนะ โอเค ผมถอดอะไรไปมั่งเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จำไม่ได้ลืมลืม โอเคนี่ก่อนนี้โอเคครับ อืม แล้วก็ไปเปลี่ยนใส่ชุดก่อน
จะมานอนทับกูไหมเนี่ยเกต
อ๋อชุดดำโอเคครับเป็นช่วงอีเวนต์นะ
ไม่ ไม่ควรจะนอนทับรู้ไหม
อื
ไอเวนเอ้ย
ม แล้วก็หมวกปุ๊บหมวกนี้ไม่สวยอันนี้ดีกว่าโอเค
ตายแล้ว
เอายังมึงกูเห็นมึงอยู่
ครับชุดเดิม
ตายแล้ว
ขี้โม้
โอเค
ตายแล้ว
ตีกันต่อตีกันต่อ
ผมตายแล้ว
จับปลาโอเคครับโอ้
เออหกสิบไหมวะ
ผมตายแล้ว
รอมันรอมันรออย่างเดียว
ผมตายแล้ว
เอ้ยเกสใส่ skill ให้ทิ้ง
ผมตายแล้ว ผมตายแล้ว
ตายกันแล้วเหรอ จะตายกันแล้วเหรอเลยยังอยู่เต็มเลยเนี่ยจะตายกันแล้วเหรอ
ผมตายแล้วผมตายแล้ว
ผมไม่มีวันตายผมไม่มีวันตายเราเล่น
ผมตายแล้วผมตายแล้ว
โอเคครับก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมนะต้องตี
ตายแล้วผมตายแล้ว
เฮ้ย
อ๋อเป็น skill พิเศษนะ
มาจ้ะ
ผมนึกว่ามาแล้ว
มีเวลาจำกัดไหมโอเค
เอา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 
อืม
วันไหนวันไหนมีเวลาว่างถ่ายทอดสดเลยครับ
โอเคเขาก็ยังไม่ได้ ถ่ายทอดสดนะ
แต่สดบ้าบ้าบ้า
stream สดนะโอเค
stream สดอ่ะไม่ใช่ stream
คิดได้ไง
หรือส้นตีนสดนะ
เออ
โอ้โหผมว่ามันมันไม่ลอยแล้วอย่างเงี้ย
ส้นตีนสดนะใช่ครับ
หกสิบแปดมาแล้วครับผม
โอ้ไปหกแปดครับอือหือโอ้
โอเค หกสิบแปดเดือนนะฝั่งนู้นเลยเดี๋ยวพี่ตีตรงนี้ละกัน
โอเคโอเค
เดี๋ยวห้าสิบห้าไปก่อนล้างเผ่าพันธุ์แม่งให้หมดเลยปลาเนี่ย โอเคล้างไปเรื่อยๆ
รอมันดิพี่เป้รอ
รู้สึกเหมือนรู้สึก
ก็
มัน
เหมือนเครื่องร้อน
วันนี้น้องอีกคนนี้ไม่ออนนะก็ สงสัยยัง
ยังหลับ
หลับ ไม่ก็กำลัง cast เกมอะไรสักอย่างอยู่ฝาก channel น้องผมด้วยนะ Armyong อะไรนะ
เกมเมอร์เกมเมอร์ยังเกมเมอร์
อ่าอัมยองเกมเมอร์ Armyong เกมเมอร์ Armyong นะ
เขียนเขียนไว้ใต้คลิปเลยครับนี้ต้องเขียนไว้ใต้คลิปแล้ว
อ่า ต้องเขียนไว้ใต้คลิปอ่ะ
ต้องเขียนใต้คลิปด้วย
อ่าเขียนใต้คลิป เอาคลิปไหนอ่ะ
แต่
มีเยอะเหลือเกินในเกเกอรี่อ่ะ
แล้ว แล้วเขียนใต้ตูดได้ไหม
อ่าโอเค
แล้วใครจะมองเห็นเปล่า ใต้ตูดเนี่ย
ไม่น่าเห็นนะขนาดนั้นอ่ะอาจจะเห็น ส้นขนเส้นแรกนะ
โอ้ยผมว่าไม่ควรเห็นอะไรอย่างนั้นนะ
<laughs>
ผมว่าเงียบไว้ดีกว่า
อะไรอ่าโอเคฮะ
ไม่ดีละชักเริ่มไม่ดีละชักเริ่มร้อน
เริ่มไม่ดีแล้ว
ควรเขียนไว้ในไข่มุกนะครับ
รู้สึก
ไข่มุกพ่อมึงดิ
ตีตีไปจะออกนอกเรื่องกันหมดแล้วเนี่ย
พ่อผมไม่ได้ชื่อไข่มุกครับ
นะครับ เดี๋ยวฝนเดี๋ยว
จะมา drop อะไรกันเออ
เดี๋ยวฝนมันจะปล่อยลงมานะครับทุกคนนะครับ
ฝนจะปล่อยแล้วเหมือนฝนจะตกกันแล้วเนี่ย
เออ เดี๋ยว
ฝนเนี่ยมันเริ่มมัน
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมันจะมีเพชรพลอยลงมาครับ
โอเคเพชรพลอยโอเคฮะชื่อแฟนชื่ออะไรกันด่ากันชิบหายเลยนะ
อ๋อเพชรพลอยเพชรพลอย ชิบหายไปวอดแล้วตอนนี้
โอเคครับ
ปวดปลาย
ก็พูดจาไม่ดีนะพูดจาไม่ดี
ปลายนะครับ
ปลาย
เฮ้ย เห็นไหมคนดูเขาไม่ชอบรู้ป่ะ
โอเค
ล้อเล่น
ทำร้านเซเว่นเออโอ้โห ใครไม่รู้
ตีปลาไปเรื่อยๆก็ยังไม่ได้อะไรเลยนะ
ได้แต่เศษ
แต่ก็เร็วนะมาได้แล้วลาวากายก็มาเร็วหน่อย
ได้เศษขยะ
มันเลยมีแต่เศษขยะนะ
ได้แต่ขยะมอนครับ
โอเคยังขยะเหมือนเดิมนะยังมีแต่ขยะ
ตอนเนี้ยมันมีเศษขยะ
เศษขยะเต็มกันหมดเลย
รู้สึกว่า
โอเค
มัน
เฮ้ยพี่เป้มาช่วยกันตี
what อะไรอ่ะ
โอ้ยผมจะตาย
เอา
โอ
ผมจะ
ฮิว
เคตีได้ไหม
ตายเอา
ฮิวไว้ก่อนฮิวไว้ก่อนเดี๋ยวไปช่วย
ผมจะตายเอาผมจะตายเอาผมจะตายเอา
โอ้สายเวทจะตายนะสายเวทฮิวจะตายเอง
โอ้
เอ้ยอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายมานี่มา
โอเย โอเย
โอเคครับตีต่อตีต่อ
นี่ มานี่ทำไมน้องกูมานี่มานี่มึงมานี่
น่ะโอ้โหผมใส่ skill โชยโอ้ไม่อยาก
โอ้ยแต่
ส้นตีน
จะเชื่อ
ยังก็ยัง drop ไม่ได้เหมือนเดิม
มาก ไม่น่ามาช่วยมันเลย โอ้ย
<laughs> ยังยังยังไม่ได้กันนะใครได้มากใครได้มาก
จะเอาอะไรทิ้งดีเนี่ย
ใครได้ใส่ให้ดูหน่อยนะ
โอ้ยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ให้ดูเลยเนี่ย
ก็ได้ได้มาอย่างหนึ่งแล้วอีกอย่างเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจบคลิปนี้จะได้กันหรือเปล่านะ
โหได้อยู่แล้วจังหวะนี้ของง่ายๆ
ได้ขยะเต็มเลย
แต่จบคลิปไม่น่าได้นะ <laughs> และจะนานกันนะผมตั้งไว้แค่สิบแปดนาทีนะ
มีผม มีผมสักอย่างนี่ยังไงก็ได้
โอเคยังไงก็ได้
มัง
โอ้โหได้เกตอะไรเหมือนเดิมนะ
เก็บมีเก็บ
เกตกับปีกปีกลาวาโอเค อ่าภาษาอังกฤษไม่ออกใช้ความจำเอานะ
ความจำ
โอเค
มันคือเบคบิ๊กเรดฟินโอ้โหฟินเวอร์ฟินจนถึง
อ่า ฟินฟินนะ
ใช่เอ้ยพี่ไม้เดี๋ยวส่งของให้พี่เดี๋ยวส่งของให้พี่ไฮโอ้โหข้างบ้านอยู่นู่น
อะไร
อืม
หาอะไรเหรอ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวหมายถึงพี่ไม้พี่ไม้ครับไม่เกี่ยวกัน
มาเดี๋ยวผมผม ผมส่งของผมส่ง
จำผิดจำผิด
เฮ้ยส่วนลาวาอ้าวใครมาอะไรแอดอะไรเรียบร้อยนะ
ผมส่งของ ผมส่งของผมส่งของ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยใครมาแลกเปลี่ยนของ
เดี๋ยวเดี๋ยวใครสักเอานึก
ผม
เอาของอะไรพี่เต็มอ่ะของเต็มอ่ะ
ว่านึกว่า
อ้าว
อ้าวเวยเลย
ของเต็มแล้วเอาของเต็มแรกยังไม่ได้ตอนนี้
จัง
เวิร์ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ดิดดิดอะ จังไร
จังไรแมน
ลาวาการ์ดอีกแล้วนะ
อีกแล้วเหรอ
ยังไม่ได้อะไรเลย
อีก
นี่นี่ตีมาตั้งนานไม่เห็นได้เลยเลย
ดิดดิดอะวางเปล่า
เอ่ อ
What the fuck in my way
เอ้ยใช่ป่าวะ
นะ
ไม่ใช่สิเออไม่ใช่ไม่ใช่
พี่เป้
โอเค
ชื่อ
ฮะ What
ไม่ใช่ไม่ใช่ลาวาการ์ดไม่ใช่ลาวาการ์ด
โอ้ยจะตายจะตายเอาจะตายเอา
โหเกเอ้ยดูเลือดมั่ง
อ๋อผมจำผิดนะเราผมจำผิด
ยังไงวะ
อ้าวจะยังไงอ่ะ
มันเป็นปีกเป็นปีกเป็นปีกโอเคโอเคนึกว่าได้ลาวาแล้ว จำผิดจำผิดโอเคครับผิดผิดชิ้นส่วนชิ้นส่วน
อะไรวะเนี่ยโอ้โหเต็มไงวะเนี่ย บ้า
ก็เดี๋ยวทิ้งก่อน อืม
มีของลดตัวใช่แล้ว
รู้สึกเหมือนจะอยู่กันอีกนาน
อ่าหยุดหยุดหยุดแป๊บนึงหน่อยได้ไหม
ฮะอ๋อผมตีแล้วผมหยุดให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคโอเค
โอเคไปจบ
อ้าว ไม่บอกผม
โอเคโอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเราทิ้งของก่อนไหนแล้วส่งอะไรมาให้
ไม่ทันละ นี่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 
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวก่อน โอ้ดีทิ้งไปครับดีทิ้งทิ้งไปเลย
โอ้ยมันตีผม
ทิ้งไปยังวะแป๊บนึงนะทิ้งไปยังวะ
เรียบร้อย
เดี๋ยวก่อน ทิ้งไปยังเนี่ย
ต้องฝึก
โอ้ไม่ใช่
โอเคทิ้งไปละโอเคกลับมาได้ส่งอะไรเอ่ย
ต้องโชว์ ต้องโชว์วันนี้
โอ้ขึ้นไปเยอะกันมาก
ต้องโชว์วันนี้
อ้าวเอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่หลุดหลุดเริ่มเริ่มจากการตีตีมอน
อ้าว
โอเคโอเคครับมาน้องส่งอะไรมาให้เอ่ย ปึ๊บ
ส่งของให้พี่
มันคือ
อ้าว
อ้าวของเต็มเหรอ
ของของพี่ไฮเต็ม
อ๋อ
หนึ่ง
อีกแล้วเต็มอีกแล้วอย่าเพิ่งตีกันนะ พี่เอาใหม่ได้เลย
อาลี
โอเคครับคนในกิวพี่เป้ขอของหน่อย
ใครวะ
อืม
ขอของหน่อยนะคนในกิวก็เป็นคนใจดีนะน้องเป้น้องเป้ โอเคแล้วตีไปเรื่อยๆโอเค
ใครใคร
ก็
จริงเหรอ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็ ถ้าชอบ
สุดท้ายก็ไม่ได้โถ
อ่าสุดท้ายก็ไม่ได้นะโอเค
ให้ตาย
เราจะนานกันมากอุ๊ยอะไรนะอุ๊ยสวยงามมาก
ดูสายฟ้าดูสายฟ้าดูดูไว้ใครไม่เคย
ธนู โอเคครับ
กาก
เห็น
ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ
ว่าบายบาย
ถ้าชอบกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ
See you again
ขอบคุณครับ
โหจบแล้วเหรอ